อยากรู้ไหมครับว่าคนที่เป็นธาลัสซีเมียนะครับทานอะไรได้บ้าง ทานอะไรไม่ได้บ้าง โดยปกติแล้วนะครับคนที่เป็นธาลัสซีเมียนะครับจะมีการเติบโตของร่างกายที่ผิดปกติ มีภูมิคุ้มกันที่มันต่ำนะครับแล้วก็มีมวลกระดูกที่มันน้อย อาหารที่ควรทานอย่างแรกเลยนะครับก็คืออาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับอย่างเช่นพวกเนื้อไก่ปลาทะเลนะครับถั่วเหลือง ถั่วเขียว2นะครับอาหารที่มีโฟลิกสูงนะครับเพื่อช่วยในการสร้างเลือด อย่างเช่นตำลึงกะหล่ำคะน้าถั่วงอกครับและกินอาหารที่มีพวกแคลเซียมนะครับแมกนีเซียมและวิตามินดีสูงนะครับเพราะว่าจะช่วยเรื่องการลดอาการกระดูกพรุนได้นะครับเช่นพวกผักโขม ผลิตภัณฑ์จากนมนะครับผักกวางตุ้ง ถ้าเป็นผลไม้นะครับก็คือส้มเขียวหวานมะม่วงสุกต่อมานะครับทานอาหารที่มีพวกวิตามิน A E C สูงนะครับเพื่อลดสารอนุมูลอิสระที่เกิดจากเม็ดเลือดแดงแตกง่ายครับอย่างเช่นพวกมะละกอฟักทองฝรั่งสำหรับคนที่เป็นธาลัสซีเมียนะครับที่มีความรุนแรงระดับปานกลางถึงว่ารุนแรงมากเลยครับควรเลี่ยงอาหารตามหลัก 5 ข้อนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงๆนะครับเพราะว่าการที่เรากินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงๆนะครับจะทำให้ระบบหัวใจ ตับถุงน้ำดีนะครับทำงานผิดปกติไปนั่นเองนะครับควรเลี่ยงพวกเนื้อแดงนะครับตับเลือดเครื่องในสัตว์อาหารทะเลนะครับเมล็ดฟักทองงาดำงาขาวดาร์กช็อกโกแลตเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์หรือว่าเนื้อแดงเนี่ยนะครับจะมีธาตุเหล็กที่ดูดซึมได้ง่ายกว่าจากพืชนั่นเองนะครับเลี่ยงการทานวิตามินซีหรือว่าอาหารที่ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายอย่างเช่นพวกฝรั่งมะขามป้อมส้มมะเขือเทศรวมถึงแอลกอฮอล์ด้วยครับ4นะครับตัวอย่างอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงอย่างเช่นขนมจีนน้ำเงี้ยวใส่เลือดหมูเนื้อแดงแดดเดียวหมูหยองก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหอยแมงภู่ทอดแกงผักขมกุ้งเต้นเป็นต้นนะครับและข้อ5นะครับกินอาหารที่ลดการดูดซึมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายนะครับอย่างเช่นพวกชากาแฟน้ำอัดลมแอลกอฮอล์ต่างๆครับดังนั้นนะครับเรื่องอาหารก็สำคัญนะครับแต่ว่าใครนะครับไม่สามารถควบคุมการกินได้หรือว่าธาตุเหล็กเกินตลอดเลยหรือว่าเป็นมานานแล้วอยากควบคุมการกินให้ดีขึ้นอยากควบคุมการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้นนะครับก็แนะนำว่าเอาตัววิตามินตัวกล่องสีม่วงตัวนี้ครับที่ชื่อว่าเพอร์แคปตัวนี้นะครับไปช่วยในการฟื้นฟูร่างกายได้นะครับช่วยในการดูดซึมสารอาหารไม่สะสมธาตุเหล็กในร่างกายด้วยนะครับแล้วก็วิตามินตัวนี้นะครับมาจากธรรมชาติ 100% ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนนะใครที่สนใจตัววิตามินนะครับหรือว่าใครอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องภาวะโลหิตจางธาลัสซีเมียต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อเพิ่มที่เบอร์ส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์คลิปนี้ไว้เลยก็ได้นะครับ